สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ออโต้ แปดสิบแปด ช่องของคนรักรถวันนี้เรามีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า รถออฟโรดขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมทั่วโลก หลายคนหลงรักในความคลาสสิกและสมรรถนะที่เกินตัวของมัน มาดูกันว่าในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีอะไรใหม่และน่าสนใจกันบ้าง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์เดิมที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมสุดคลาสสิก แต่มีการปรับรายละเอียดให้ดูทันสมัยขึ้น โคมไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยว กระจังหน้าแบบซี่แนวนอนให้อารมณ์ที่ดุดันขึ้น กันชนหน้าและหลังได้รับการออกแบบใหม่ให้แข็งแกร่งและช่วยเพิ่มมุมไต่และมุมจักให้ดียิ่งขึ้น ล้ออัลลอยลายใหม่เพิ่มความดุดัน และที่สำคัญในรุ่น ห้า ประตูที่เปิดตัวมาไม่นานก็เป็นตัวเลือกที่หลายคนรอคอย ด้านภายในห้องโดยสารยังคงกลิ่นอายของความเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง มาตรวัดแบบดิจิทัลผสมอนาล็อกช่วยให้การอ่านค่าต่างๆชัดเจนหน้าจอ Infotainment ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัย Multifunction ช่วยให้ใช้งานง่ายขึ้น เบาะนั่งมีการปรับปรุงวัสดุให้สบายขึ้นกว่าเดิม และพื้นที่โดยสารก็มีความกว้างขวางขึ้นโดยเฉพาะในรุ่น ห้า ประตูที่เพิ่มพื้นที่สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ขุมพลังของ Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อย แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าไม่ได้แรงมาก แต่สำหรับการใช้งานออฟโรดแล้วสมรรถนะของมันถือว่าเหลือเฟือระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ All Grip Pro มาพร้อมเกียร์ Low Range ที่ช่วยให้ลุยทางวิบากได้อย่างมั่นใจ มีระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน